สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่น ขอนแก่นซู ขี่รถเข้ามาครับ คนละ30 บาท ขี่รถเที่ยววันเถาะ นี่ก็สิมาพ้อนกกระเรียน เป็นธรรมชาติครับ ขี่รถมาฮอดนี่ก็เฮาสิลงถ่ายรูปใกล้ๆชิดก็ได้ เพราะมันสิมีรถเข้าออก เฮาสิกลับรถคันไหนก็ได้ นี่ก็สิเป็นกรงนก มาจากต่างประเทศพู้นละ นกกระสานกอิหยังนกต่างประเทศนะหลายให้ได้เบิ่งนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางหรือสวนสัตว์ขอนแก่น
ระยะ
นี่ก็สิเป็น
โน่นด้านหน้ามีลูก
หนูใหญ่
ตัวเล็กก็มี
มาผสมกับ หนูบ้านเฮาเบิ่งเด้คือสิตัวใหญ่ดี <laughs> มาครับมาเที่ยว
ตัวเล็กๆเดินอยู่โน่น
เบิ่งสัตว์แบบใกล้ชิด
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
มีหลากหลายสัตว์ครับ นี่เพิ่นก็กำลังกินอาหาร มีหลายตัวครับ อยู่ในนี่แหละหนูใหญ่ ตัวน้อยตัวใหญ่อยู่นี่ หนูแคปบาร่า
ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับซ้ายมือก็จะเป็นกวางนะครับเกมบอกสปริงบอกนะครับแรดขาว เกมบอกนี้ตัวใหญ่นะครับเขายาว สปริงบอกตัวเล็กท้องขาวนะครับกวางอลิกาเซล
ลงตรงนี้ได้ไหมคะ
ลงตรงนี้ได้ครับลงได้ครับ ลงไหมใครจะถ่ายรูปไหมครับใครจะถ่ายรูปไหมลงมาถ่ายรูปได้นะครับนี่
ก็สิมีสัตว์หลากหลายครับ มื้อนี้เฮามาค่ำไปหน่อยเพิ่นสิเอา
เราลงแล้วเราเดินไปตรงนู้นจะเป็นเสือสิงโตนะครับด้านหน้า
จั่งเสือขาวที่เพิ่นสิ เอาเข้ากรงแล้ว
รถจะ
เขาเจ้าสิเก็บสัตว์ใหญ่ๆเข้ากรง เสือ เสือขาว สิงโตจั่งซี้ ประมาณ 4-5 โมงเขาเจ้าก็สิเก็บเข้าแล้ว ก็สิได้เบิ่งแต่ของที่ปล่อย บ่ดุร้ายต่อคนปานใด มาครับ มาเที่ยว สวนสัตว์ขอนแก่น หรือสวนสัตว์เขาสวนกวาง นี่ก็เป็นเสือครับ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดบ่อกั้นไว้ บ่ให้ใกล้คนจนเกินไป มันอันตรายครับ เขาเจ้าก็สิปล่อยเข้ากรงละ ให้อาหารมัน มันก็สิอยากเข้ากรงบ่แฮงล่ะ ให้อาหารนั่นแหละ แต่ว่าคนก็ยังพอมีอยู่ประปราย คนก็บ่ค่อยหลายดอกครับ มันเป็นช่วงโควิด ช่วงนี้ก็สิซาจักหน่อยแล้วล่ะครับ มาครับ มาเที่ยว เพิ่นก็เปิดให้เที่ยวอยู่ ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นละ สวนสัตว์ขอนแก่นครับ หรือสวนสัตว์เขาสวนกวาง ก็สิหลายแหน่ก็วันหยุดยาวๆจั่งซี้ล่ะ เป็นธรรมชาติครับ พื้นที่เพิ่นใหญ่กว้างขวาง 700-800 ไร่พุ้นล่ะ จุดนี้ก็สิเป็นจระเข้น้ำจืดครับ เห็นอยู่บ่นี่ประมาณสามตัวละ สินอนอ้าปากเซเวอยู่นี่ <laughs> มาครับ เที่ยว พาครอบครัววันหยุดวันหยังก็มาเที่ยว ช่วงนี้ตอนกลางวันก็สิฮ้อนจักหน่อย แต่ก็พื้นที่เพิ่นก็ร่มเย็นดี มาครับ มาเที่ยว สัตว์หลาย นี่ก็จระเข้จริงนะครับ นอนอ้าปากค้างอยู่นี่ บ่แม่นของปลอมเด้อครับ สไตล์เพิ่นก็สิชอบนอนอ้าปากเซเวอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> มาครับ มาเที่ยว มันฮ้อนมันก็สิเข้าฮ่มไปจั่งซี้ละ ตัวนี้ หลบนำร่มไม้ร่มหยังไป เพราะแดดฮ้อนเหลือเกิน มื้อนี้รู้สึกว่าแดดร้อนมาก จุดนี้ก็สิเป็นฮิปโป ฮิปโปแคระ ฮิปโปน้อย ว่าซั่นเถาะ ว้า ว้า กวับกวับ
เห็นไหมกลัวไหม
วับ ทำอะไรวะ ชอบเซลฟี่เหรอ
ยิ้มใส่เลย
วาบวาบ มีแคส เดินเข้าไปดูครับ นี่น่ารักนะครับ เขาจะมากินอาหาร
กินปลาดุกสด
นี่ก็สิเป็นเต่าครับเพิ่นกำลังกินอาหารอยู่
กินชะเอมเป็นอาหาร
อะไรไม่ใช่นี่มันกินอะไร กินก็ไม่เห็น
หมาแคะเซนแลนด์ นกอีมู นี่นกแคสโซวารี สัตว์ก็หลากหลายครับ มาครับมาเที่ยว เบิ่งบ่หมดดอกมื้อนี้มาค่ำโพดเบิ่งบ่ครบ เขาเจ้าก็เก็บบ้างก็มี ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ มาครับมาเที่ยว สวนสัตว์ขอนแก่น หรือสวนสัตว์เขาสวนกวาง อันนี้ก็อยู่ช่วงล่างเด้ครับนี่ เดี๋ยวช่วงข้างบนก็มีอีก มันจะเป็นสัตว์จากแอฟริกา มีหลากหลายครับ ในสวนสัตว์ขอนแก่นนี่ มาเที่ยวครับ เบิ่งบ่หมดดอกหมดมื้อสวัสดีครับ